โอ้ย
คนละอย่าง
ให้แค้นลูกศิษย์เอาแค้น พญสุดไปประกวดเลยพายกระเป๋าเล่งเข่งไม่เข่งไม่เล่นมาเนี่ย
ว้าย
โก้ว่าเขาเล่นมา
ว้าย
ป๊าดโธ่
ชุบมาประกวดบ่มีแค่ดวงละหมื่นดอก
เออ มันคัก
ว่าแต่กับ2-3 พัน
ป๊าดคือ
อันนี้ดวงละหมื่นพุ่นน่ะ
ทุ่มเทให้ลูกศิษย์ลูกหาคักแท้
ดวงนี้เฮียนั่น15,000
อืม
ตอนไงมันบ่มีศพ
อืมนี่ นั่นนั่นนั่นอาจารย์นี่
ว่าจิบอกว่าอยู่แต่ว่าจิเช็คเอาว่าจิบ่บอก
ไอ้ น่าสิมาบอก
จิ
นี่
ประกวดค่อยจิแบกไปให้
วันที่7เจ้าก็เข้าไปเจ้
ฮะ
วันที่7เจ้าเข้าไปบ่นี่
ไปจ้ะ
เออพอเจอกันเท่าหน้าหันพอดีก็จะไปเฮ็ดคลิปให้พอดี
ใครอยู่
โอ้ใครอยู่ในแค้นเดี๋ยวละเท่าไหร่มึงว่า
เว้ย ว่าใครจังไหนอะ
แค้นครูน้อยตัดมาแต่พอยี่สุด อยากบ่ เอา
เอา อะไรใหญ่ก่อน จับเวลา
เอาการสอนลูกศิษย์ลูก
เลยเอาแท้ๆเลย ยืนดีๆเอาเว้าก่อนเว้าก่อน
ขอเชิญพบกับผู้ประกวดลำดับต่อไปขอเรียน
ขอเชิญพบ
เอาไหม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 
ผู้ระดับ ผู้เข้าแข่งขันลำดับที่หนึ่ง
บังเสาซะเกินมึง
บางเสาบางเสาบางเสา
เอาโคศกโคศก
พี่น้องครับอาหารประกวดไปผู้ที่แรก เพิ่นอยู่ทางคนละน้ำยืน
อืม
บัดนี้ประกวดผู้ที่สองหมอแช่นบุกแอบกวนครับมาจากจังหวัดขอนแก่นเฮา ผู้ที่ประกวดพระจิมอกไล่น้ำไล่ชื่อเจ้าของเชิญหมอแช่นบุกครับ
สอบคือเว้ย
โนนลัง ลังแห่งไม้เต็งรัง หลายหลากหิน ลูกรังหน้าทึ่ง ชาวโนนลังพร้อมพรั่งเป็นเอก สามัคคีดุจผึ้งต่อสร้างรวงรัง กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน
กราบเอามือกราบก่อน
กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน กับผมชื่อนายณัฐวุฒิ โนนศรี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3มาจากโรงเรียนบ้านโนนลังวิทยาคาร ตำบลสวัสถี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น มื้อนี้กับผมสิมาเดี่ยวแคนโดยลายบังคับคือลายใหญ่และลายถนัดของผมคือลายน้อย ขอเชิญรับชมรับฟังม่วนๆได้แล้วครับ
ผ่านบ่
โอเค ต้นยาวๆเลย
ครูบาเพิ่น
แยกง่ายๆ แยกง่ายๆสิล่ะ อย่าลืมกินพร้อม ว่าสิยกพี่
พ่อก็จอดรถมา พ่อจอดรถมา
อ้าว บอกจังซี่บอกให้กินหัว
เอาติ ผมปกติผมจะเอาอันนี้
บ่อย่าเฝ้าคิดเอาลูกเรียนเขาสักคน
อ๋อ
ปิ้นหัวสักคนค่อยเต้ย ว่าชียบเนี่ย อันว่าจังจะ คือปิ้นหัว
ท่านบอกสัญญาณจบเดี๋ยว
ถ้าเป็นพ่อเป็นกรรมการก็จ้างให้พ่อ คือปิ้นหัว
ท่านจบ
เนี่ย
ท่านจบเดี๋ยว
เต้ยเลย ถ้ามาช่วงที่ไอ้หามลง เห็นอะไรเนี่ย ขาจ้อมของคนนี้ กราบลงที่ จบลงไปแล้วไล่ที่แรกไปฟังไล่ ตามถนัดครับ วางที่ได้ป้องประกาศความเด้
เอ้าแต่แค่ว่ามีไม่เด็ห้องเอาจุ
บอกเลย
โอ้
ไล่แรกจบไปแล้วครับบัดนี้ฟังไล่ตามถนัดครับ
เดี๋ยวกันไม่
สามีไม่เขาหยิบจานให้หรอก ไม่เขาก็ว่าทำมันคือจบ
ต่อไปฟังไล่ถนัดครับ
ตามระเบียบ ประกวดจังม่วง
เริ่ม6 โมงครับผมสิไปรายงานตัวลงทะเบียน4 โมงครับ
เดี๋ยวมือพ่อจะไปหานายก
โอ้ยมันบ่มี เฮ็ดแล้วก็ฝึกเป็น
มันบ่ได้นี่ผมว่าหาบ้านเลย
ความว่าซื่อๆผู้ จะคบไปซื่อๆ ครับผู้ส่งให้ ครับ ศิษย์บ่มีครูบ่มีอาจารย์
ครับ
เป็นไงฟังเหรอพ่อผู้พ่อกับผู้อาจารย์ เป็นยังไงมาความเห็นมาความเห็นดู
อาจารย์มาเลยครับ ฟัง ลูกไส้เป่าแล้ว
เป็นไง
ว่าหันไรน้อยเห็นบ่
ครับ
ได้แค่น
เอาไรยาวเบิ่งดู
ไล่ยาวกับ
ยาวคือลำก่อนสิ่งล่ะ
อ๋อ ใส่เพลงใส่หยังอะไรไม่รู้ครับ
เอาเลย พอจับเวลา3 นาที เอาไล่ที่สองไล่ตามถนัดหมอแคนบุ๊คแอวกวนยาว
ซ้อมเพื่อไปแข่งขันนะครับ วันที่7นะครับงานไหม ลีลาลีลา ซ้อมลีลา
แค่
อย่าลืมไปให้กำลังใจนะครับประมาณ 1 ทุ่มนะครับของวันที่7ธันวานะครับที่เวทีงานไหม
เรื่องยาว นี่เนาะ
เวทีของอบจ.ขอนแก่นครับ น้องบุ๊ก
ว่า
เอวกวนครับ โค้ชใหญ่เพิ่นมาเทรนให้นะครับอาจารย์เพิ่นมาเทรนให้อาจารย์สวนเอวซิ่ง เปิดนะครับอาจารย์สวนมาเทรนให้นะครับกับพอนะครับ
จังสิ ยาวนี่เนาะ
ครับ เอาขึ้นหัวแล้วสิ เอาขึ้นหัวอันนี้
บ่ต้องขึ้นหัวไล่ลอย
ครับ
ยาวขึ้นเลย
ขึ้นเลยไม่ต้องขึ้น
เอาเด็ดเด็ดเลย
เอาเมื่อกี้มันขึ้นหัวเตี่ย
ขึ้นแบบคือขี่ลองไหม
จะเสีย อันนี้ก็คือเขา
เออ
อาจารย์เพิ่นว่าให้ขึ้นยาวเลย
นะ เอามานี่พี่น้องมวนแล้วกัน
เอาไม่ดูไม่ดูเอาไม่ดูเปิดไม่ดูเอา
อาบันนี้ไล่ที่สองไล่สนุกสนานมวนไล่ยาวมวนแล้วกันพี่น้องเบาไปเลย
ไล่ยาว วัน บ่
เบาแบบตาเสย
ต่อไปไล่ยาว ไล่ที่สองมวนน้ำกันครับพี่น้อง
เฮ้ย ไปเลยไป มันเขาบอกว่าจ้อมแม่ไปรถไฟตีโป๊ะจะไม่ละ
ม้วนแม่มันอยู่ผู้เดียวนี่เจ้
มีตีกันจริงอยู่แล้วนั่นล่ะ
อาจารย์ใหญ่เพิ่นสิไปให้กำลังใจเองเลยมื้อนั้นครับ
ใจ ใจ ใจ
อาจารย์เพิ่นติวเข้มขนาดเลยอาจารย์ใหญ่เพิ่นน่ะ
อย่าละมัน
ติวเข้มติวเข้มพี่น้อง
อันนี้แล้ว
สั่นน้ำแค้นราคาแพงคือไดบุ
แต่ว่าจนลงนี่ต้องอ่อนลงจังไรละ
ท่อนเนี่ย
ได้ปะ
ต้องให้มันว่าอ้อยๆน้ำติ
เออ
โอ้ย
ห่วย
ที่ได้ปะ
แต่เดากับผู้แห้งแล้วมันว่า
บ่ บ่ปิดเด้ มันทันบ่แม่นบ่เอา
บ่แม่นครับ
บ่แม่นบ่เอา
ท่านบ่ท่านแม่นอันนี้
เนี่ยมันต้องแม่น พ่อยเนี่ยต้องแม่น
เดา
ไอ้บ่แม่นบ่เอา
เดากับบ่อนใดข้างกับบ่อนใดเจ้าต้องจัดคอร์สพิเศษให้มันแล้ว
อ่าครับ <laughs>
ไอ้อายมันพาไปก็ได้เด้อเนาะข้างกับบ่ได้เดากับบ่ได้
เอา
ต้องไปใส่ของจริง
แบบธรรมดาก่อน
ของจริง
เนี่ย
หลักสูตรนี่
เนี่ย ลูกจากคนของพ่อใหญ่บุญเลิศ
บุญเลิศแก้วสะอาดนะครับ
บุญเลิศตาบอดลูก
โอ้
เราถึงรถไฟต่ำสุดเท่านั้นพาเราไป งานวันเกิด รถได้ตายมอไซค์ตายไปตายข้างทางรถไฟ บัดนี้เจ้าของโดดหนีผู้เดียวไปเลยก็นั่งอยู่มอไซค์เสียแล้วคนตาบอดอ่ะ มอไซค์รถไฟมาก็เหยียบไปเลย
ผู้เป็นพ่อส่งมั่นใจบ่คือประกวด
ปีนี้ดิครับ โอ้ อีพ่อสวนมา สอนให้นี่รู้สึกว่ามั่นใจ เกินร้อยพุ่นละครับผม
แถมแค้นดวงนี้ แค้นพระเยซู
โอ
แค้นราคาเป็นหมื่น
้ โอ้
ที่สิให้พายกระเป๋าไปเลยผู้นี้เจ้า แล้วก็หลวงปู่สุวรรณค่ำจากภูเขาควายแล้วเป่าคาถาใส่เลยได้แค้นดวงนี้
ครับ
เจ้าว่าธรรมดาเด้
โอ้โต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 
บุญวาสนามันคักอยู่เติบเด้
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แค้นดวงนี้ครู่น้อยตัดไว้แต่โดนแล้ว
ครับครับโอ้
ไม่ได้สวนมาใส่ เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าลืมไปเชียร์นะครับวันที่7 ธันวาคมเวทีอบจ.ขอนแก่นฝากไปเชียร์ลูกไปเชียร์เต้านะครับ
ครับครับ ครับไปเชียร์ลูกไส้หลาเนี่ยเด้อครับลูกไส้หลาอีพ่อสวนแอลซิ่ง
แล้ว
หมอแค้นบุ๊คแอลกวนครับผมยกให้เป็นลูกไส้อีพ่อสวนแล้วครับ
เพราะ
ไปเชียร์ซอยๆกันเด้อครับวันที่7ยามมาแรงครับผมงานไหม
ครับ